เมื่อวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบห้า นาฬิกา ณ ที่บ้านพักนายอำเภอแม่วาง จังหวัดเชียงใหม่ นายอุ่นเรือน คำพิโร นายกสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้าน จังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วยข้าราชการ พี่น้องประชาชนทั้งห้าตำบล ได้ร่วมกันทำพิธีสระเกล้าดำหัว นายพีรศักดิ์ธีรบดี นายอำเภอแม่วาง พร้อมด้วยคุณนายนริศราธีรบดี นายกเหล่ากาชาดอำเภอแม่วาง โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ ชาวบ้านแต่ละหมู่บ้าน ได้ร่วมกันนำเอาข้าวปลาอาหาร ที่อร่อยๆของแต่ละหมู่บ้าน มาร่วมออกร้าน เพื่อให้พี่น้องประชาชนที่มาร่วมพิธีสระเกล้าดำหัว ได้ทานกัน พร้อมกันนี้ได้มีช่างฟ้อนจากตำบลต่างๆ มาแสดงการฟ้อนแบบล้านนา เพื่อเป็นการคารวะต่อท่านนายอำเภอ และคุณนายแห่งอำเภอแม่วาง ซึ่งสองท่านเป็นที่รักและเคารพของพี่น้องชาวบ้านอำเภอแม่วางมาโดยตลอด สินชัย พัชรธนาพร รายงาน
นี้ก็ถือว่าเป็น ช่วงเทศกาลปีใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับก็ กำหนดขึ้นมีการดำหัว ในอำเภอในวันนี้นะครับตามประเพณีที่ ตามที่ตามฮอยล้านนาที่สืบทอดกันมานะครับก็วันนี้ก็มีหลายภาคส่วนด้วยกันนะครับบอกว่าจะทาง ส่วนราชการทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทางกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับกลุ่มพลังมวลชนต่างๆนะครับ ทางหน่วยงานในพื้นที่นะครับทุกภาคส่วนก็ได้มา อวยพรรดน้ำดำหัวมาขอสุมาคารวะ ตามที่ท่านได้อ้างนะครับในในเรื่องของ การคารวะการ ขออโหสิกรรมการ ที่ล่วงล้ำก้ำเกินแบบว่าจะในเรื่องของ กายกรรมมโนกรรมวจีกรรมนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นเป็นประเพณีที่ดีที่เราสืบทอด สืบทอดกันมานะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนมาณโอกาสนี้นะครับแล้วก็ถือโอกาสนี้อ้างอิงอวยพรนะครับ ให้แก่ทุกท่านนะครับ อำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกท่านเคารพนับถือนะครับโดยมีพระธาตุดอยสุเทพครูบาเจ้าศรีวิชัยตลอดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในพื้นที่ของอำเภอแม่วางนะครับได้โปรดจงดลบันดาลให้ทุกท่านและครอบครัว จงประสบแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพแข็งแรงนะครับเดินทางใกล้ไกลขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยคิดหวังสิ่งใดก็ให้สมความปรารถนามีโชคมีลาภทุกประการนะครับขอขอบคุณทุกท่านครับ